สวัสดีมื้อเย็นๆร่อยๆกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาร่อยจังหู้กับเมนูแกงเขียวหวานไก่กินกับขนมจีนกันค่ะสูตรนี้ทำกินเองร่อยๆที่บ้านไม่ต้องงอร้านเลยค่ะเพื่อนๆทำกินเองที่บ้านก็จัดหม้อเติบๆเครื่องแน่นๆกันเลยจากนั้นก็ตั้งหม้อตามด้วยเครื่องแกงเขียวหวานแล้วก็ตามด้วยเคยลงไปก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะคนเครื่องแกงเคยกับกะทิให้ละลายเข้ากันพอเดือดแล้วก็ตามด้วยเนื้อไก่กับตีนไก่ลงไปเลยเนื้อไก่แอนใช้เป็นไก่ส่วนสะโพกนะคะจากนั้นแอนก็จะผัดไก่กับเครื่องแกงให้แค่พอเนื้อตึงๆพอนะคะพอเนื้อไก่เริ่มตึงแอนก็ตามด้วยหางกะทิลงไปแล้วก็ตุ้นด้วยไฟอ่อนๆจนกว่าตีนไก่จะเปื่อยพอตีนไก่กับเนื้อไก่เปื่อยนุ่มดีแล้วแอนก็จะใส่มะเขือเปราะลงไปอันนี้เสียดายมากๆเลยค่ะมะเขือเปราะแก่ไปนิดนึงใส่มะเขือไปแล้วก็ตามด้วยเลือดไก่ลงไปได้เลยค่ะให้เพื่อนๆกดมะเขือให้จมน้ำเลยนะคะมะเขือจะได้ไม่ดำจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บได้รสตามชอบแอนก็จะใส่ใบโหระพาแล้วก็ใบมะกรูดลงไปค่ะใบโหระพาเด็ดสดๆมาจากต้นเลยค่ะเพื่อนๆเวลาแกงเขียวหวานแบบนี้แอนจะใส่ใบโหระพาเยอะเลยจากนั้นก็จะปิดท้ายด้วยหัวกะทิอีกครั้งเมนูแกงเขียวหวานไก่วันนี้จัดแบบหม้อเติบๆเครื่องแน่นๆน่าร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเมนูนี้ขนมจีนรับรองว่าหมดเป็นโลเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆว่าแล้วก็อดใจไม่ไหวแล้วค่ะไปเตรียมขนมจีนมาราดแกงเขียวหวานของเรากันดีกว่าวันนี้ก็มีผักแล้วก็ปลาเค็มมาแกล้มด้วยค่ะราดแกงเขียวหวานลงบนขนมจีนเลยมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ